ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมฟาร์มใหญ่นะครับ ฟาร์มใหญ่อยู่ เข้าขึ้นของอำเภอหยังครับ
อำเภอพล
อำเภอพลเนาะอยู่อำเภอเมืองพลครับจังหวัดขอนแก่น แต่ว่ามื้อนี้ ผมสิเฮ็ดเป็น3คลิปล่ะพี่น้องครับเพราะว่ามันคันถ่ายหลายมันสิยาวโพด ผมก็เลยสิตัดเป็น3คลิปแล้วก็ให้พี่น้องลงให้พี่น้อง ได้เบิ่ง เป็นชุดนะครับก็มีชุดงัวประกวดแล้วก็ชุดงัวแม่สาวน้อยแล้วก็ชุดงัว แม่ลูกโคมแม่ลูกนะครับ พอดีมื้อนี้ เจ้าของเพิ่น ได้มีโอกาสโทรหาผมแล้วครับผมก็เลย มาเยี่ยมเพิ่นนะครับ มาเบิ่งพี่น้องผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า งัวอยู่นี่นั่นเป็นโตจังไดนะครับงัวประกวดเป็นแบบใดแล้วก็งัว หมู่สาวน้อยกับตัวแม่ลูกนะครับราคามันเป็นจังไดต้นตัวมันเป็นจังไดมาสอบถามกับเจ้าของงัวเพิ่นนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าอะไรของคือครับ
ชื่อเปียนจ้ะ
ครับมันเฮาอยู่บ้าน
ไอ้บ้านหัวทุ่งจ้ะ
หัวทุ่งขึ้น
ตำบลหัวทุ่ง
ตำบลหัวทุ่ง
จ้ะอำเภอพล
อำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นเนาะขอนแก่นครับเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับห้ามีผู้อยาก
ขอนแก่นจ้ะ 061
061
092
092
3296
3296
จ้ะ
โบ้ยพี่น้องครับงัวอยู่นี่เขามีจักตัวครับ
50ตัวจ้ะ
50ตัว
แมนค่ะ
ป๊าดมันกินหญ้ามือละเท่าไหร่ครับ
กินยามื้อละรถค่ะรถพ่วง
รถพ่วงนี้เนาะครับเนาะ
รถพ่วง แมน
มือละรถพ่วงนี้เนาะ
แมน
แต่ว่าหลักๆเขาก็มีหัวอาหารกับเฟียงเนาะครับเนาะ
หัว แมน
หัวอาหารนี่เขาเฮ็ดเองบ่ครับ
หัวอาหาร ข้าวโพดสั่งมาจากโคราชค่ะ
อ๋ อคือ เอาพี่น้องครับ
อ้าย มาสอนสิ
ป๊าด เบิ่งงัวแต่ละตัวพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวเลือดร้อยเลยครับนี่
แม่นค่ะ
ผมสังเกตเห็นแบนนี่ โเอาถามก่อนราคานี่ถึง 300,000 บ่ครับนี่
บ่ค่ะ
บ่ถึง 300,000
แม่น
งัวเลือดร้อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าราคาบ่ถึง 300,000 ครับผสมไหมครับเนี่ย
ผสมแล้วค่ะ
แต่บ่ทันผ่านเลยครับเนาะผ่าน
แม่นค่ะ
ผสมตัวใดเนาะครับ
ผสมไอ้ CY แยกเพศ
อ๋อผสมซีไว้แยกเพศเนาะครับเนาะ เพิ่นผสมซีไว้แยกเพศไว้นะครับแต่ว่ากับบ่ทันผ่าน เพิ่นเกินๆมาแล้วนะครับก็คือถ้าตรวจท้องนี่คือ 300,000 เนาะครับเนาะ
แม่น
ไอ้ส่วนใบเพชรใบหยังพี่น้องก็จังขอเบิ่งเอาเด้อครับเด้อใบเพชรได้มันมีบ่ครับอยู่นี่เดี๋ยวมาบ่ ตัวนี้บ่ครับ
แม่น
แม่นบ่มันตัวนี้บ่
แม่น อ่าสิมา
โอ้พี่น้องครับผมสิบอกว่าหลงนะครับอยู่นี่ <laughs> จักอีหยังแน่นะครับ
หาย
ซีเมนต์ตัวนี้ล่ะซีเมนต์ตัวนี้ล่ะใบเพชรนะครับจังขอเบิ่งนำเพิ่นนะครับเด้อ MN เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับใบเพชรนะครับใบเพชรของเพิ่น เดี๋ยวหาเทียผู้เพิ่นเบิ่งออกเบิ่งสายเบิ่งหยังออกเบิ่ง นี่นะครับโอ้เจ็บไว้อย่างดีพี่น้องครับเป็นปึกนะครับอยู่นี่ <laughs> ป๊าด สูงอยู่145ถึงบ่ครับนี่ ประมาณเนาะ
ค่ะประมาณ
ประมาณเนาะ แต่ว่าแผ่นหลังแผ่นหยังป๊าดงัว ไอ้ยับออกกันให้ผมเห็นหนามันนำเนี่ย พี่น้องครับ งัวเลือดร้อยตัวนี้ราคาตอนนี้บ่ถึง 300,000 นะครับแต่ว่าถ้าตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยนั่นก็คือ เพิ่นสิเอา 300,000 นะครับ พุ่น เลือดร้อยนะครับเลือดร้อยได้นี่ราคาเลือดร้อยดิพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้เลือดร้อยไปไว้คอกนะครับตัวนี้เด้อผมแนะนำเลย มันหนามันเลิกนะครับแต่ว่าใบเพชรผมก็ บ่สันทัดดอกหัวเลือดร้อยแต่ว่าก็ให้เบิ่งเอาตามที่ผมให้เบิ่งนั่นแหละเอา ไปเบิ่งหมู่นี้เฮาบัดนี้
มันมีจังสิจ้า
ตัวไหนอีกครับหมู่ไหนสิเปิดอีก
ไอ้คมแม่ลูก
แม่ลูกนี่เนาะครับเนาะ โอ้เมามันหลุดหัวตัวนี้
เมาเลย ไปคืนแล้ว
งัวเอฟไดเนาะครับเนี่ย
F1
เป็นงัวเท่าพี่น้องครับ โอ้
นี่ใบเพชร
นี่เป็นใบเอฟเนาะครับเนาะ
ใบเพชรใบเอ
F1
ค่ะ
เบิ่งตัวมันบัดนี้พี่น้องโอ้ลูกนี่เป็นลูกตัวใดครับเนี่ย
ลูก KF31
ลูก KF31 ปาดโอ้มันจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้เดือน เดือนเดียว
โอ้ผู้ใดหาสายเท่าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นงัวสายเท่างัวเอฟนะครับ ใช่หรอมองเขา นี่บ่มองเขา เดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อเอ้า มันหายป่ะครับนี่แม่ลูกอ่อน
บอกว่าให้
ลูก
บ้า
ย่นนะ
ลูกมันคือโพดทักเถอะนะฮะป้า ตัว เอามันหล่นธรรมชาติเลยครับ
แม่น
ตัวลูกอ่ะ
ร่นธรรมชาติ
พี่น้องครับป้าตัว ลูก ป้าด หัวอายุหน่อยๆนั่นคือมาโพดหนังไหมหอบหนังมาเกิดทักแต่ อุ้ย
มันเป็นห่วงแม่ว่าแม่นม้านอีกว่าแม่ ว่าแม่นหยัง
มันเต็มดีเนาะครับเนาะ
บ่มีหิว
แม่พี่น้องครับ
โอ้นี่ออกลูกสวมมันอยู่
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
สวงบ่มียุบเลยติเต็มอยู่คือเก่าเนาะออกลูกแล้วก็สวงเต็มคือเก่าเนาะ
เต็มอยู่ก็
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
หลังไอ้ผู้เชี่ยกินเขารถ
ราคาเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ แม่ลูกนี่เปิดไปหลายปานใดครับนี่
250,000
250,000เนาะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้พี่น้องครับราคานี่ต่อได้บ่ครับ
ต่อได้อยู่ค่ะ
ต่อได้เนาะต่อได้หลายบ่
กะนิดน้อย
ต่อได้หลายโลดนะ
ร้อยหาตัง
หามตา
เอาพี่น้องครับเปิดไว้250,000เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมคือเบิ่งแล้วนี่แม่มันบ่โดนหรอกครับคืนนี่เพราะว่าเบิ่งมีน้ำมีหยังออกมาแล้วแม่
หัวสมบูรณ์
หัวสมบูรณ์ไหมครับ โอ้ย เอาไปเบิ่งโคมต่อไปเฮา ปันเลือดลอยวะเนาะ
โอ้ยก็ยังว่าค่ะแม่นพูดเดี๋ยวนึงไม่เห็นว่าเลือดลอยติพะนะ
เนาะ
เพิ่นถามนะ
มันก็ซ้ำเลือดลอยแล้วมีหยังมันได้หมดแม่ความยาวความสูงสูงอยู่143นี่เนาะ
ประมาณ145
ประมาณ145โอ้ใหญ่ๆพี่น้องยาวไปเบิ่งอีกมุมหนึงเฮา ตัว10เพิ่นสิเปิด อันผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งหมดคอกแล้วครับ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้แม่ยัง
อยากให้พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับให้มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับพี่น้องครับ มันจังคักมันจัง
จำเพิ่นจะบ้าค่ะ
ได้สัมผัสงัวได้บายงัวนะครับ บ่
ยาก
ลูกตัวใดครับนี่ตัวลูกมันนี่
ลูกCY096
โอ้ลูกCY096 งัว F ใดครับนี่ เดี๋ยวหันมาก่อนโอ้งัว
F1
F1 อ๋อมันเป็นลำปีป่ะครับนี่
บ่ เป็นดังๆนี่
โอ้ว่าเป็นโรคผิวหนังเลยครับตัวนี้เด้อนี่ มันเป็นผิวหนังฉีดยาถ่ายพยาธิมาได้เด้อครับนี่ ว่าแม่นลำปีแล้วพี่น้องครับผมเบิ่งแล้วว่าแม่นลำปีนะครับมันสิเป็นไอ้ขนฟูๆขึ้นมาจักหน่อยนะครับพี่น้องครับ
มันรวม ที่ยังก็มีขี้กาก
อ๋อคล้ายๆเป็นขี้กากว่าติแต่ว่า โอ้ตอนนี้ฉีดบ่ทันได้ดอกเพราะว่า
ลูกหน่อย
ลูกน้อยอยู่เนาะ ให้ลูกจักประมาณ2 เดือนยังฉีด ลูกนี่จักเดือนแล้วครับนี่
เดือนกว่าๆค่ะ
อ๋อได้เดือนปื๊ดพี่น้องครับเบิ่งลูกCYผู้ใดหาสายCYอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
มีใบเพจค่ะเดือน
ว้า วลู กเดือนกว่าเด้พี่น้องนี่ เอาจะสว่าผมย่องอีกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาบัดนี้เอาแต่ว่าผมก็ว่ามันคักละ ตามสายตาผมก็ว่ามันคักละ นี่ครับ แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ เตะซะล่ะอย่าเตะเด้อ
เขาบอกเพียงอย่าง
<laughs> อึบจึ๊บจึ๊บอุ้ยหูแท้ว่า <laughs> พี่น้องเบิ่งงัวเดือนครับป๊าด
แต่ว่า
คุณไหมเนื้อหนังเขาไหมคุณน่ะ โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับเห็นว่า แม่เขาเนี่ยเป็นผิวหนังนะครับแต่ว่าฉีดยาถ่ายพยาธิให้ เข็มเดียวก็หายนะครับมื้อนี้ บ่ได้เป็นปัญหานะครับตัวนี้บ่ได้เป็นลำปีครับเนาะ
บ่ค่ะ
อ๋อบ่ได้เป็นลำปีเด้อพี่น้องเด้อ
ฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อย
ลูกนี่โอ้หนอกใหญ่หนอกใหญ่พี่น้อง
วัคซีนลัมปีฉีดแล้วเรียบร้อยทุกตัว
วัคซีนลำปีฉีดให้หมดเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
ค่ะ
พี่น้องครับ งัวแม่ตัวแม่นี่เป็น F1 เนาะ
ค่ะ
แต่ลูกนี่เขาบ่ทันได้ตีเบอร์บ่ทันได้จดนะครับเนาะ
แม่น
ลูกนี่สิเป็น F2 พี่น้องครับลูก CY096 สิเป็น F2 พี่น้องครับ แม่ลูกคมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
250,000
250,000
แม่น
เอาผมว่าคมนี่แหละครับบ่รอด <laughs> บ่รอดดอกคมนี่ มันแม่เป็น F1 นะครับแล้วลูกเป็น F2 พี่น้องครับ เบิ่ง แล้วแม่บ่โดนก็สิขึ้นได้นี่เบิ่งก็ฮู้จักนะครับคือไอ้งัวนี่คันงัวควายคันผู้ใด สังเกตดีๆนะครับมันสิออกทางสีขนให้เฮาเบิ่งนะครับขนมันเหลี่ยมมันหยังดี
มาแม่มา
จังซี่ มันสมบูรณ์นี่ก็คืองัวสิกลับสัตว์ไวนะครับ
มามามาเร็วเร็วเร็ว เร็วมามา
ปาดโธ่พี่น้อง
เรามีใคร
คือสีลูกกันเบิ่งผมสิบอกให้ฟังสีลูกนั่นบ่ปานใดนะครับแต่ว่าบัดตอนเขาสีเข้มออกมาพี่น้องครับถ้าเบิ่งเด้อ เพราะว่า คุยหลังเขานี่พี่น้องครับตามผู้เฒ่าเว้าเนาะ คุยหลังเขานี่เป็นสี เม็ดมะขามครับ เขาก็สีแดงเข้มขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องครับงัวมันสิเปลี่ยนสีไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่พี่น้องครับคุยหลังเขานี่เป็นสีเม็ดมะขามเด้
เร็วเร็วเร็ว
เป็นสีแม่เด้แม่มันเข้มครับแม่มันเข้มครับ แม่เข้มครับนี่ โอ้ มักตัวใดก็จังสอบถามเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อบานเด้อ มันหลายนะผมมาผมเกือบจะว่าวินลั่นตามื้อนี้แม่นหมดไหมนี่ไหม นี่ไหม มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมาเลือกเอาอยู่นี่อาจ
ตัวจริงเลย
เว้าง่ายๆว่าเพิ่นก็อาจสิเปิดทุกตัวล่ะคันได้ราคากันนะครับ
ทับไปเมื่อทุกตัว
แม่นบ่ครับ
นี่ทับเมื่อทุกตัว
มื้อนี้เสื่องผสมมาเลยครับมื้อนี้
แม่นค่ะคอนี้คือผสม
มัน เหลือแต่แม่นี่ท่านได้ผสม
อ๋อแม่นี่บ่ทันผสม
กับแม่นี่ นี่สองแม่
อ๋อแม่นี่ก็บ่ทันผสม แต่ว่าหมู่นี่หมู่จังซี่นี่ผสมหมดแล้ว
แม่น
ก็คือเฮาคัดหมู่ใดที่เป็นสัตว์หรือว่าเฮาผสมนี่เฮาคัดมาอีกหม้องนึงเนาะ
แม่น
คือทั้งหมดนี่30ตัว
หมู่ที่ผสมแล้วนี่ <laughs> หมู่ผสมแล้ว30ตัวพี่น้องครับไล่ขึ้นนี่ผมเบิ่งเป็นตัวอย่างได้ แต่ละแม่นี่ไหม
ได้ได้
นี่ท่านใหญ่กว่านี่มันกลมอยู่มันทองไง
ตัวนี้ท้องได้6-7 เดือนแล้ว
ปื๊ด
ทองไงใหญ่กว่าหาหมูใหญ่เลย
เพิ่นจัดระเบียบคอกดีแล้วพี่น้องเด้อมองให้กินอาหารนี่ เป็นปูนครับ แต่ว่ามองที่งัวนอนนั่นเป็นทรายครับ
ค่อยค่อยค่อย
นี่ก็ได้นี่ก็ได้
เบิ่งตัวนี้ก็ได้ครับเบิ่งตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้ยืนสวย
ต้องมองเรียงยืน
บ่ต้องห่วงเรื่อง
โอ้ยผมบ่ถามดอกครับราคาเด้อผมบ่ถาม <laughs> คือบ่ถามดอก
ตัวนี้มันทับที่ว่าอยากเกิดกัน
ตัวนี้สิว่าแยกเพศติพ่อ
บอทับ
จังหวะนะทับไว้ทับสิว่าแยกเพศไว้ตินี่
แม่นค่ะ
ท่านที่ว่าอยากเกิดอะไร5 เดือนแล้ว
หาเดือนแล้วครับ โอ้
ที่นี่งัว หาเกิดอะไรนี่
ยพี่น้องครับ
ติดแล้ว
สูงอยู่ประมาณ100ถึง150บ่ครับ
แม่นค่ะ
ยืนนี่ว่าต้องต่อเลย
ยืนนี่บ่ได้จอยากเป็น
ยืนขึ้นนี่
เจ้าหู้ห้อง
จัดการทาเจ้าของเรียบร้อยได้บ่ครับนี่
จ้ะ
โยงจีอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปสนามเทียบบ่ครับนี่
บ่ค่ะ
บ่ได้เอาไปสนามเทียบเนาะ
แต่ว่าเป็นผู้สมบูรณ์ทุกคนนี้ นางสาวสมบูรณ์ เริ่มนอนตัวปิด
มันนอนตดปลอมจริง
ใช่แน่นี่ใช่แน่ลูกสาวหลาน
ใส่ก็พ่อ
ใช่แน่นี่
เอาสันท้ายโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งว่างัวอยู่นี่งามส่ำใดนะครับ
แบบนี้
ราคาบ่แปดปี
ลุกขึ้น
ลูก
ลุกขึ้นเนี่ย
นี่ลูกใหญ่นอนตด นี่ของแท้
ของแท้แล้วว่าโอ้
16 เดือนนี่
ยผมเข้าไปได้บ่เนาะพ่อนี่
มาเลยหู
ได้ค่ะ
มันหายบ่
ว่า
บ่
ว่าไอ้ตัว
ว่าสองตัวนี้โอ้ย
เอ๊ะ
ปาดบ่ได้จัดท่าเด้อพี่น้องเด้อนี่
เป็นเรื่องไม่ดีเอง
ลุกขึ้นยืนจังซี่เองนะครับ
สาวแป๊บที่
พี่น้องครับ
ว่า17 เดือนเนี่ย17 เดือน
ตรงนี้นะครับ
แม่นมันขึ้น
อีปูกับบ่ปาน
ฮิปโปกับว่าบาน โถ
เลี้ยงกินก็ต้องว่าง บอล
หาให้ท่านบ่ติ
เปี้ยงเนี่ยใช้อะไรก็ไปย่าง
ปื๊ดพี่น้องครับ
ย่ำนอนตัวเป็ดเปียก
เริ่มเหลือได้ยืนไป
ถ้ายืนบ่ต้อง
พี่น้องเบิ่งหางเบิ่งหาง
หาง
หลังนะครับเป็นหล่องเลยนะครับ
เค31พอมันเอ้ยไอ้520
เอาตัวนี้นะครับ
แมน
ตัวนี้เป็นลูกโอ้ลูกสายแดงในตำนานเนาะ
520
SK 520หายากก็เด้อพี่น้องเด้อ
มาจากโชคได้นิมิตป้า
อ๋อตัว
เซเว่นเซว่าเป๊ปซี่
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้ก็มาจากอ๋อนี่เด้ นี่คือแบรนด์ของเสียตูที่ครับเนาะ
แมน แมน
CRW นะครับของแท้
นี่ค่ะตัวนี้
ตัวนี้มาจากที่ตะเกียบ
ป๊าดตัวความสูงตัวนี้ความใหญ่ไหม
ความสูงบ่ต้องห่วง
นอกไหมเอ้ยผมถ่ายย้อนแสงซื้อได้อพี่น้องเด้อจริงๆแล้วงัวนี่สีเม็ดมะขามนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายเบิ่งทางนี้
ที่สองแล้ว
เฮ้ย ย่อม งัวของนี่แล้ว
เปิดพอพัน พอพันเห็นบ่น่ะกินนมอยู่
ถ่ายแล้วพอพันนั่น
พอพัน ไล่ไปหาบักทาไปเด้อ ครับว่าแล้วสนใจไปว่าขาวคุยมา
เป็นไง
<laughs> ป๊าดพี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บนะครับรายละเอียดเบิ่ง ท้ายเบิ่ง
หูจ้ะ
เครื่องว่าอยู่นี่คันเอาไปสนามนี่ผมบอกเลยนะครับ
ง่าย
รอดยากครับรอดยากเบิ่งนะ
โอเคหลับเรือ
มีอ้อน
เอา
หลับแล้วก็ใส่นะ
พุ่นนะ สูง150ตัวนี้เนาะ
ไปค่ะบวกบวก
150 52 53ก็ว่าไปละ หู้เชื่อง เบิ่งมันยืนกับคนครับ <laughs> โอ้
เนี่ยลูกสาวหลานนี่
เฮ้ย
อันนั้น
ลูกสาวหลานไม่ใช่อีก
อันดามัน
ตัวนี้ลูกอันดามันสิครับนี่
แมน
โอ้เบิ่งผลงานอันดามัน
นี่แม่นี่ลูก
บ่อยากลูกจำดิ
อ๋อตัวนั้นนี่มันแม่มันตี
สามแม่ท้องได้7 เดือน
ตัวนี้ลูกอันดามันเด้อพี่น้องเด้อหัวบ่ได้แดนเด้อครับเนี่ยมันดุดดิน สร้างมันต่อมันนอนนะครับอย่ากวนมันต่อเอ้า พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับผู้ใดสนจิตสนใจอยากมาเบิ่งมาเยี่ยมชม ระบบการจัดการคอกจัดการฟาร์มก็ มาศึกษาอยู่นี่เลยนะครับเด้อนี่
ยืนแล้ว
พูดนะครับ
บ่ผม อันดามันไม่ต้องห่วง
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วอันดามัน
ตำยาง
สีอันดามันไหม มันอันเหียมันออก นี่ครับ เหียมันออก
นี่มันก็นอนเฉย
สีไหม โอ้ยพอละผมน้ำลายแตก